สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลดิวิชั่น1เบลารุสวันนี้มี 3 คู่นะฮะ คู่แรกครับแข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มตรงครับ ตามเวลาบ้านเรานะฮะสปุตนิก <laughs> ชื่อยังกับยานอวกาศ เจอกับ FC กรานิตนะฮะ ก็สปุตนิกครับ ยิงลูกหนึ่งนี่หูขาดนะฮะ ต้องยิง 2 ลูกเลยครับ ก็ได้เปรียบนะฮะ ฟอร์ม 2 นัดแรกถือว่าดีด้วยครับ พวกเขาเปิดบ้านเสมอกับสมอร์กอน1-1นะฮะ แล้วบุกไปชนะออสมานีฮะ 1-0 ถือว่าเหนียวแน่นนะฮะ ขณะที่กรานิตครับเละเทะเลยครับ 2 นัดแพ้รวดครับ และโดนมาแล้ว 6 ประตูนะฮะกรานิตนี่ออกไปแพ้ NSK Min นะ1-4 ตามด้วยการแพ้อาร์เซนอลครับ1-2 มีอาร์เซนอลด้วยนะฮะลีกดิวิชั่น1ของเบลารุส ก็ดูแล้วสู้กันไม่ได้นะฮะ ฟันธงครับ คู่นี้ฮะสปุตนิกเตะในบ้านครับ ได้เปรียบเยอะฟอร์มดีกว่าชัดเจนเลยฮะเข้าวินแน่ครับ ก็ตามประษาบ้านเราครับก็คือ เราเชียร์สปุตนิกและลุ้นเม็ดที่ 2 เอาครับ ซึ่งนั่นหมายว่าโอกาสมาสูงเลยครับ เพราะว่าทีมเยือนหลังรั่วมากครับผม